เรื่องเล่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์คำใหญ่คำโต สระแก้ว สระแก้วเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สินค้าเกษตรมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอยู่หลายชนิด รวมถึงมะม่วงหิมพานต์ที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายอยู่ทั่วทั้งจังหวัด ชุมชนบ้านเจ็ดหลังก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ปลูกมะม่วงหิมพานต์ มีจุดเด่นคือปลูกด้วยวิธีการแบบธรรมชาติ ปลอดสารพิษ ใหญ่เต็มเมล็ด สดใหม่ ชุมชนจึงแปรรูปเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เพื่อเพิ่มมูลค่า กระจายรายได้สู่ชุมชน โดยมีกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สำรวจความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลกและความต้องการของผู้บริโภค พบว่าการสนับสนุนสินค้าท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนเติบโตอย่างยั่งยืนกำลังเป็นที่สนใจ โดยผู้บริโภคให้ความสำคัญกับคุณภาพ และความเชื่อมั่นในฝีมือของชุมชน จนเกิดเป็นความภูมิใจในท้องถิ่น หรือที่เรียกว่า local pride ซึ่งเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ปลอดสารพิษ จากวิสาหกิจชุมชนบ้านเจ็ดหลังพาเพลิน เป็นเหมือนตัวแทนของชุมชน ช่วยสื่อสารกับผู้บริโภคให้เห็นถึงความตั้งใจผ่านเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดใหญ่เต็มคำพร้อมรับประทาน ดังนั้นแนวทางพัฒนาที่เลือกใช้คือ หนึ่ง มะม่วงหิมพานต์ของชุมชน สอง บรรจุภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการจัดเก็บ ขั้นตอนที่สอง ออกแบบแนวคิด โดยระดมสมองร่วมกันระหว่างนักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ผู้ที่สนใจ และอยากสนับสนุนสินค้าในท้องถิ่น โดยคิดค้นรสชาติเพื่อปรุงรสของเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ให้หลากหลาย เพื่อเป็นทางเลือกที่ถูกใจผู้บริโภค รวมทั้งกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ บรรจุภัณฑ์ และร่างผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่สาม พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ปรับปรุงสูตรการผลิต รวมทั้งการใช้บรรจุภัณฑ์ตามแนวทางที่กำหนดไว้ เพื่อเพิ่มมูลค่า และเรื่องราวของชุมชนใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่สี่ ทดสอบตลาด โดยการนำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์พร้อมรับประทาน ภายใต้แบรนด์ คำใหญ่คำโต ไปทดสอบตลาดกับผู้บริโภคที่สนใจเรื่องราวในท้องถิ่น ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ห้า ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์เช่น Facebook ไลน์ Instagram ของกลุ่มเป้าหมาย และช่องทางออฟไลน์ เช่น ร้านของฝาก งานแสดงสินค้าท้องถิ่น ในที่สุด เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ปลอดสารพิษพร้อมรับประทาน แบรนด์คำใหญ่คำโต ก็ได้แจ้งเกิดเป็นความภูมิใจที่สร้างรายได้ให้ชุมชนได้อย่างยั่งยืน